เริ่มต้นที่คุณปรเมศก่อนแล้วกันฮะกับการจัดงานในครั้งนี้ครับพัทยาเคานต์ดาวน์สองพันยี่สิบ
ครับก็เมืองพัทยาเองเนี่ยก็มีกิจกรรมตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะครับแล้วมีกิจกรรมใหญ่ของเราเนี่ยก็ปลายปีก็คือพัทยาเคานต์ดาวน์นะครับซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของ ยี่สิบหก นะครับที่ร่วมจัดกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีแล้วก็ Monomax ด้วย
ครับ
รวมทั้งภาคีเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยเพื่อทำให้กิจกรรมเนี่ยมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นแล้วก็พร้อมกันนี้ก็ยังมีกิจกรรมมากมายนอกจากการแสดงของศิลปินระดับประเทศด้วยครับ
ฮะในปีนี้รับรองรับนักท่องเที่ยวอย่างไรบ้างฮะ
เออจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีงานใหญ่ๆที่เคยจัดรองรับนักท่องเที่ยวหลายแสนคนคืองานเทศกาลพลุนานาชาติที่เพิ่งเพิ่งผ่านมาซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เรานำในเรื่องของมาตรฐานแล้วก็มาตรการเรื่องความปลอดภัยเรื่องการจราจรเนี่ยมาใช้กับงานเคาน์ดาวน์ด้วยนะครับเพราะว่านอกเหนือจากกิจกรรมเพื่อเพิ่มความสนุกสนานให้กับประชาชนแล้วเนี่ยสิ่งที่มีความสำคัญที่เราให้ความสำคัญมากนะครับไม่น้อยไม่น้อยกว่ากิจกรรมเลยก็คือมาตรฐานในการดูแลเรื่องความปลอดภัยดูแลเรื่องการจราจรนะครับแล้วก็ได้บูรณาการเจ้าที่นะครับมีการประชุมเตรียมความพร้อมไปแล้วนะครับมีทั้งตรวจอาวุธตรวจ อี โอ ดี นะครับมีเรื่องของมาตรการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นหลักที่สำคัญของการจัดงานใหญ่ๆแบบนี้ครับ
อืม เรียกว่างานนี้จะกระตุ้นเศรษฐกิจเมืองพัทยาได้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะฮะ
แน่นอนครับก็ตั้งแต่มีการ แจ้งไปแล้วว่าเขาดาวเนี่ยยังจัดเหมือนเดิมเนี่ยนะครับการจองห้องพักโดยเฉพาะยิ่งริมชายหาดเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งเป็นบริเวณของการจัดงานก็จองเกือบเต็มแล้วนะครับก็และหลังจากนั้นก็ไล่ไปตามพื้นที่ต่างๆภายในภายในเมืองพัทยาซึ่งสามารถที่จะ กระตุ้นเศรษฐกิจได้ทั้งธุรกิจขนาดใหญ่นะครับเช่นเช่นโรงแรมห้องพักนะครับธุรกิจขนาดกลางนะครับในเรื่องของการมีร้านค้าต่างๆหรือร้านอาหารต่างๆร้านคาเฟ่ต่างๆหรือ attraction ต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยที่คนมางานเขาดาวน์วันนี้ซึ่งจัด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยก็สามารถที่จะ มาท่องเที่ยวในพัทยาสร้างรายได้เศรษฐกิจได้ด้วยแล้วก็ยังไปถึงธุรกิจขนาดเล็กนะครับเราเปิดให้ประชาชนเนี่ยได้มีการ ค้าขายฟรีนะครับมากกว่าหกร้อยล็อกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ ธุรกิจเนี่ยไปถึงระดับรากหญ้าด้วยนะครับวินมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างได้ประโยชน์ร่วมกันไปหมดครับ
ปีนี้ก็มีไฮไลท์พิเศษโดยการบินโดรนเป็นพัน ด้วยครับเป็นไงในส่วนนี้เอง
ครับก็เพื่อทำให้งาน ในเรื่องของการแสดงความจงรักภักดีนะครับเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านพระองค์ท่านพระพันปีหลวงด้วยเนี่ยก็ทราบว่าผู้จัดเองเนี่ยก็ได้มีการจะผสมผสานในเรื่องของการที่จะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของท่านด้วยหรือกิจกรรมต่างๆพระราชกรณียกิจต่างๆเนี่ยส่งเสริมไปในการบินโดรนในครั้งนี้ด้วยครับ
ท่านรองฮะอย่างสำหรับปีนี้เองภาพรวมของชลบุรีฮะจะยังไงบ้างฮะคึกคืนขนาดไหนฮะสำหรับสิ้นปีนี้เอง
ครับก็ใน ในงานพัทยาเคาน์ดาวน์ในครั้งนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีร่วมกับทางเมืองพัทยาและก็ Monomax รวมถึงผู้สนับสนุนอีกหลายท่านนะครับเราก็ตั้งใจ ที่จะจัดงานนี้เมื่อมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ แก่นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่าทุกท่านที่ที่มาร่วมงานจะได้รับความประทับใจนะครับ ความทรงจำดีๆกลับไปแน่นอนครับ
ตั้งเป้ารับนักท่องเที่ยวเยอะขนาดไหนฮะครั้งนี้เอง
ก็อย่างที่ท่านพิธีกรได้ได้พูดไปแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่าแสนคนนะครับ
เรียกว่าพัทยาชลบุรีนี่คือ
ก็คึกคัก
รองรับ นักท่องเที่ยวได้อย่างแน่นอนใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ
ในส่วนของ part ของศิลปินบ้างครับพี่กอล์ฟฮะ
ครับ
เป็นไงฮะตัวแทนของศิลปินดีกว่าฮะ
โอ้โห ดูจาก line up แล้วครับ เรียกได้ว่า ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ มากันทุกแนวดนตรีเลยนะครับ แล้วก็น่าจะสนุกเหมือนทุกปี เพราะว่าผมเนี่ยจะไปเขาน์ดาวน์ที่พัทยาทุกปีอย่างเงี้ยนะครับสามสี่ปีหลังเนี่ยแล้วก็สนุกมากๆ
ฮะ
และโดยโดยโดยรวมแล้วนะครับ บรรยากาศนี่คือไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน เพราะว่านักท่องเที่ยวทางชาวต่างชาติเยอะมาก จะเหมือนเหมือนไปเล่นต่างประเทศ <laughs> มีทั้งไทยแล้วก็เทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยความ mix culture ครับมันแน่นอนครับ
แต่แฟนๆต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับพี่ครับพี่กอล์ฟฮะ
แฟนๆ เตรียมตัวปล่อยปล่อยตัวปล่อยใจ เพราะว่าจริงๆ แล้วบรรยากาศเนี่ยจัดกันริมหาดนะครับ แล้วก็ชิลและช่วงนี้คืออากาศดีมากนะครับ ก็เรียกได้ว่าเตรียมตัวก็คือเตรียมเซลฟี่เตรียมไปถ่ายรูปกับทะเล
อ่า
เตรียมชุดสวยๆ แล้วก็ไปรับ
อืม
winter กันที่ทะเล
ในส่วนปีนี้พิเศษ ตลาดนัดดาราเข้ามาด้วยฮะใน part นี้ยังไงบ้างฮะยังไม่รู้ค่ะ
พี่นก พี่นกเลยค่ะ
ก็จริงๆแล้วปีนี้เสริมเข้ามานะคะ
ฮะ
ก็ดีใจค่ะที่ที่มีโอกาสได้มาร่วมสนุกกับกับคอนเสิร์ตโมโน แล้วก็กับพัทยาปีนี้
ฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเอ่อเราอยู่ในช่วงของการไว้อาลัยก็จริง แต่ว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจก็สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการร่วมมือร่วมใจร่วมแรง แล้วก็นกว่าเราไปร่วมรับพลังดีๆของปีใหม่ที่ปีหน้าเราจะลุยกันประเทศไทยต้องลุยค่ะปีหน้าเราไปร่วมรับพลังกันดีๆกันนะคะค่ะ
ฮะ สุดท้ายอยากให้เชิญชวนอีกรอบหนึ่งฮะ
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ทุกทุกท่านนะครับไม่ว่าจะคนไทยคนต่างประเทศเนี่ยมาที่เมืองพัทยามาจังหวัดชลบุรีนะครับมีกิจกรรมหลากหลายทั้งเดือนเลยและโดยเฉพาะยิ่งในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นี้นะครับเป็นงานพัทยาเคานต์ดาวน์ สองพันยี่สิบหก นะครับของ Monomax ด้วยกันนะครับก็มารับพลังดีๆเช่นกันนะครับมารับความสุขความอบอุ่นในครอบครัวนะครับแล้วก็แล้วก็ยังมีเวทีที่เกาะล้านในคืนที่สามสิบเอ็ดด้วยนะครับก็เลือกได้ว่าจะไปที่ไหนนะครับแต่สุดท้ายก็คือมาพัทยากันนะครับ
อืม
เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.